สวัสดีครับทุกท่าน มาพบกับช่องไลฟ์สไตล์ชัยทัศน์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ทางช่องเรามีเรื่องราวดีๆมาฝากทุกท่านเช่นเคยครับ วันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชาประวัติความ สำคัญของวันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชานั้นคือวันที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมเทศนา หรือหลักธรรมที่ทรงตรัสรู้ เป็นครั้งแรกแก่ เบญจวัคคีย์ทั้ง5ถือเป็นวันสำคัญที่กำหนดให้กับวันหยุดของรัฐเพียงแต่ในประเทศไทยเท่านั้น ส่วนในต่างประเทศที่นับถือศาสนานิกายยะเถรวาทอื่นๆยังไม่ได้มีความสำคัญกับวันอาสาฬหบูชาเทียบเท่ากับวันวิสาขบูชาครับ วันอาสาฬหบูชานั้นเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา พุทธนิกายเถรวาทและวันหยุดราชการวันอาสาฬหบูชานั้น ในปี 2565 ตรงกับวันที่ 13 กรกฎาคม 2565 ครับ ประวัติความเป็นมาวันอาสาฬหบูชา ขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 เป็นวันที่สำคัญในประวัติศาสตร์แห่งพระพุทธศาสนา คือวันที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมเทศนาหรือหลักธรรมเป็นที่ทรงตรัสรู้เป็นครั้งแรก แก่เบญจวัคคีย์ทั้ง 5 ณ มฤคทายวัน ตำบลอิสิปตนะ เมืองพาราณสีในชมพูทวีป สมัยโบราณซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่ในประเทศอินเดียโดยพระพุทธองค์ทรงเปรียบดังผู้ทรงเป็นธรรมราชาก็ทรงบรรลือธรรม เถรียังล้อแห่งธรรมให้หมุนรุดหน้า เริ่มต้นแผ่ขยายอาณาจักรแห่งธรรมะนำความร่มเย็นและสงบสุขมาให้แก่หมู่ประชา ดังนั้น ธรรมเทศนาที่ทรงแสดงครั้งแรกจึงได้ชื่อว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนั่นเองครับ แปลว่าพระสูตรแห่งการหมุนวงล้อธรรมะ หรือพระสูตรแห่งการแผ่ขยายธรรมจักร กล่าวก็คือดินแดนแห่งธรรมะนั่นเองครับ เมื่อปี 2500 กว่าปีมาแล้วนั้นชมพูทวีปในสมัยโบราณ กำลังย่างเข้าสู่ยุคใหม่แห่งเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองเฟื่องฟูทุกด้านและมีคนหลายประเภท ทั้งชนผู้มั่งคั่งร่ำรวยนักบวชที่พัฒนาความเชื่อและข้อปฏิบัติทางศาสนา เพื่อให้ผู้ร่ำรวยได้ประกอบพิธีกรรมแก่ตนเต็มที่ ผู้เบื่อหน่ายชีวิตที่วนเวียนในอำนาจและโภคสมบัติที่ออกบวช หรือบางพวกก็แสวงหาคำตอบที่เป็นทางรอดพ้นด้วยการคิดปรัชญาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องที่เหลือ วิสัย ในและไม่อาจพิสูจน์ได้บ้างพระพุทธเจ้าจึงทรง อุบัติในสภาพเช่นนี้และดำเนินชีพเช่นนี้ด้วย แต่เมื่อทรงพบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นขาดแก่นสาร ไม่เป็นประโยชน์อย่างแท้จริงแก่ตนเองและผู้อื่น จึงทรงคิดหาวิธีแก้ไขด้วยการทดลองต่างๆ โดยละทิ้งราชสมบัติและอิสริยยศแล้วออกผนวชบำเพ็ญตน นานถึง 6 ปีก็ไม่อาจพบทางแก้ได้ ต่อมาจึงได้ทางค้นพบ มัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลาง เมื่อทรงปฏิบัติตามมรรคนี้ก็ได้ค้นพบสัจธรรมที่นำคุณค่า แท้จริงแล้วมาสู่ชีวิต อันเรียกว่าอริยสัจ4ประการนั่นเองครับ ในวันเพ็ญเดือน 6 ก่อนพุทธศก 44 ปีที่เรียกว่าการตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า จากนั้นทรงงานประกาศศาสนาโดยทางดำริหาทางที่ได้ผลดีและรวดเร็วคือ เริ่มสอนแก่ผู้มีพื้นฐานภูมิปัญญาดีที่รู้แจ้งคำสอนได้อย่างรวดเร็ว และสามารถนำมาชี้แจงอธิบายให้ผู้อื่นเข้าใจได้อย่างกว้างขวาง จึงมุ่งไปพบนักบวช5รูป หรือเบญจวัคคีย์และได้ทรงแสดงธรรมศาสนาครั้งแรกในวันเพ็ญเดือน 8 ครับ ความหมายของอาสาฬหบูชา ประกอบด้วย2คำคืออาสาฬหะเดือน 8 ทางจันทคติกับการบูชา เมื่อรวมกันจึงแปลว่าการบูชาในเดือน 8 หรือการบูชาเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญในเดือน 8 หรือเรียกเต็มว่าอาสาฬหบูรณมีบูชานั่นเองครับ โดยสรุปวันอาสาฬหบูชาแปลการบูชาในวันเพ็ญเดือน 8 คือการบูชาเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญในวันเพ็ญเดือน 8 ความสำคัญของวันอาสาฬหบูชาสรุปเรื่องนี้ครับ 1. เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนา 2. เป็นวันที่พระพุทธเจ้าเริ่มประกาศพระศาสนา 3. เป็นวันที่เกิดอริยสงฆ์ครั้งแรกคือการที่ท่านโกฏัญญะรู้แจ้งเห็นธรรม เป็นพระโสดาบันจัดเป็นอริยบุคคลท่านแรกในอริยสงฆ์ 4. เป็นวันที่เกิดพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนาคือ การที่ท่านโกณฑัญญะขอบรรพชาและได้บวชเป็นพระภิกษุหลังจากฟัง พระธรรมเทศนาและบรรลุธรรมแล้ว 5. เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงได้ปฐมสาวก คือการที่ท่านโกณฑัญญะนั้นได้บรรลุธรรม และได้บวชเป็นพระภิกษุจึงเป็นสาวกรูปแรกของพระพุทธเจ้านั่นเองครับ เมื่อเปรียบเทียบกับวันสำคัญอื่นๆในวันพระพุทธศาสนาบางทีเรียกว่า วันอาสาฬหบูชานี้ว่าวันพระสงฆ์คือวันที่เกิดเริ่มมีพระสงฆ์ครับ กิจกรรมที่ทำในวันอาสาฬหบูชา โดยทั่วไปแล้วคือทำบุญตักบาตรรักษาศีลเวียนเทียนฟังธรรมเทศนา ธรรมจักรวัตนสูตร และสวดมนต์ดังนั้น ในวันนี้จึงถือว่า พุทธศาสนิกชนควรได้รับประโยชน์ที่เป็นสาระสำคัญจากอาสาฬหบูชา กล่าวคือควรทบทวนระลึกเตือนใจสำรวจตนว่าชีวิตเราได้เจริญงอกงามขึ้น ด้วยความเป็นอยู่อย่างผู้รู้เท่าทันโลก และชีวิตนี้บางแล้วเพียงใด เรายังดำเนินชีวิตอยู่อย่างรุ่มหลงมัวเมาหรือมีจิตใจอิสระปลอดโปร่งผ่องใสบ้างแล้วเพียงใด อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ทำบุญในวันอาสาฬหบูชาด้วยนะครับ สาธุ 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 จากช่องหลังสไตล์ชัยทัศน์สวัสดีครับ